ก่อนรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในรายการช่างทำพังอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาเปลี่ยน fitting ทุกตัวนะครับ ในในอ่าชุดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจำกันได้อะคือผมเคยพูดไว้ว่าชุดน้ำตัวนี้มันดีนะครับ แต่ว่าวันใดวันหนึ่งอ่ะตัวพวก fitting พวกเนี้ยมันจะต้องเปลี่ยนถูกไหม แล้วทีเนี้ยเรื่องเรื่องเลยคือไอ้ fitting แปดทับสิบเอ็ดอ่ะมันมีครับอืมแต่ว่าผมอยากให้ท่อมันใหญ่ขึ้นนะ ผมก็เลยเลือกที่จะใช้ fitting เก้าทับสิบ เก้าจุดห้าทับสิบสองจุดเจ็ดเห็นปะมันจะรูใหญ่ขึ้นทำให้น้ำอ่ะน่าจะไหลเวียนดีขึ้นนะครับ แต่ทีเนี้ยปัญหาก็คือผมอ่ะอยากจะเปลี่ยนแล้วทีเนี้ยไอตัวหม้อน้ำมันเป็นเดือยเห็นไหมมันไม่สามารถเปลี่ยนได้ครับ ถ้าเปลี่ยนก็คืออาจจะต้องเปลี่ยนหม้อน้ำด้วยนะครับ ผมก็เลยได้ทำการสั่งของมานะครับนี่ครับมูลค่า แปดร้อย บาทนะมีสายยางหนึ่งเส้นนะครับหนึ่งเมตรนะฮะแล้วก็ fitting ที่ผมใส่สายยางเล่นๆไปแล้วมีหกตัวนะครับแล้วก็หม้อน้ำนะครับที่เป็นเดือยนะอ่าข้อควรระวังอย่างนึงในการใส่หม้อน้ำใหม่นะครับก็คือเราต้องเอาไปล้างก่อนนะครับเอาน้ำฉีดอัดรูนะครับให้เศษที่เขากลึงหรือว่าอะไรที่มันคาอยู่ในหม้อน้ำนะครับมันออกมาให้หมดก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนอ่าใส่กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับอัตราการไหลของน้ำมันจะดีขึ้นไหมจะทำให้เครื่องเย็นหรือเปล่าหรือว่าเราอาจจะเอาหม้อน้ำตัวนี้มาใส่เพิ่มเข้าไปอาจจะเป็นได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไป ก็ถ้า อยากรู้ว่าท่อใหม่มันใหญ่แค่ไหนให้ดูจากตรงนี้นะครับอันนี้คือ fitting เก่า อันนี้คือ fitting ใหม่นะครับดูความใหญ่นะ เห็นว่ามันใหญ่ต่างกันมากอ่ะเนี่ยดูดิ คือสามารถเอา fitting เก่าใส่อันใหม่ได้เลยอ่ะโอ โอเคไปเราไปดูกันต่อ โอเคครับ ตอนนี้ก็เราได้ทำการเดินท่อเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ขัน fitting แน่นทุกตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใส่น้ำกันดูนะครับ ว่ามันจะรั่วไหม จะซึมไหม จะแตกไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตเติมน้ำใส่ขวดแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เป็นน้ำเก่านะครับ ที่เราเคยใช้มาก่อนแล้วนะครับ แล้วก็เติมไปก่อน โอเค เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนเปิด อืม ขอเอา พัดลมตัวนี้ออกก่อนนะ เพราะว่าผมก็ไม่ชัวร์กับ fitting แบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ เอาที่ค้ำการ์ดจอเรากลับที่เก่า อ่า ใช่ปะวะ เออ โอเค ที่เก่าอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วผมก็จะทำการยัดผ้าเข้าไป นี่ตรงนี้เลย อ่า โอเค เดี๋ยวก็นะครับ ผมจะเอาอันนี้จ่อไว้ อ่า สาม สอง หนึ่ง ไป โอเค น้ำเริ่มมาแล้วครับ น้ำเริ่มมาแล้ว ต้องเติมน้ำอีกสักหน่อยครับ โห ใช้น้ำหมดขวดอะ ดูดิ แสดงว่าตอนนี้นะครับ มันน่าจะ อ่า ท่อมันใหญ่ขึ้นอ่ะ น้ำก็เลยเปลืองขึ้น จริงๆอ่ะ น้ำขวดเนี้ย มันเป็น อ่า มันมีอยู่แล้วด้วยนะ แต่ทีเนี้ยเอาของเก่าเติมไปอ่ะ มันก็เต็มพอดีแล้วทีเนี้ยหมดอ่ะ มันยังไม่พอ แสดงว่า ระบบมันใหญ่ขึ้นครับ เดี๋ยวเราต้องเติมปตท.ฝาแดงของเราเข้าไป นี่ ฝาแดงคู่ใจของเรา โอเค เพียงพอแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันมีรอยรั่วรอยซึมอะไรไหมนะ จากที่ดูนะครับ ก็ไม่มีนะ เห็นปะก็ทำงานปกตินะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่มีรอยหยดหรือว่าซึมอะไรทั้งนั้นนะครับ ตอนนี้เห็นปะแห้ง แห้งแก๊กนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มี ไม่มีนะครับ แห้งแห้งหมดเลย ข้างบนก็ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ แห้งหมดเลยนะครับ ขอจับแป๊บนึง ไม่มีนะครับ โอเค ไม่มีการซึมการแห้งหรือว่าอะไรใดทั้งนั้นนะ นี่ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตจัดระเบียบคอมก่อนนะครับ คือตอนนี้ผม test ระบบอะผมก็ลืมเสียบพัดลมนะครับ พัดลมสองตัวบนนะมันเลยไม่หมุนเห็นปะมันนิ่งกิ๊กเลย โอเค เดี๋ยวผมขอจัดการให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเจอกันอีกทีตอนท้ายคลิปเลยนะครับ โอเค ไป โอเคครับ วันนี้ขอคั่นกลางนิดนึงนะครับ คือผมก็งงเหมือนกันตอนแรกอะว่าเออมันคงจบไปแล้วแหละสำหรับอุณหภูมิ CPU CPU อะไรของแม่งอะผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเรื่อง อุณหภูมิอะไรนักหนาหรอกแต่ดูตอนนี้ดิ มันลงไปยี่สิบสามตอนแรกเลยก่อนจะถ่ายอะมันลงไปยี่ยี่สิบคือผมงงมากแค่เปลี่ยนแค่เปลี่ยน fitting แม่งเย็นขนาดนี้นี่วันนี้ max คือหกสิบเอ็ดดูของเก่านี่ตอนสมัยเปลี่ยนพัดลมใหม่ๆยี่สิบห้า หกสามใช่ป่ะดูนี่ดิตอนแรกยี่สิบด้วยโอ้โหแม่งงงมากแค่เปลี่ยน fitting ก็เย็นได้ครับก็ช่วงนี้นะครับไม่ค่อยได้ทำคลิปอะไรเลยนะครับทำงานนะทำงานอาทิตย์ละหกวันนะครับวันหยุดก็ยังจะต้องไปทำงานอยู่บ้างนะครับก็ถ้าคิดถึงก็กลับไปย้อนดูคลิปเก่าๆกันได้นะครับอ๋อแล้วผมจะขอบอกอีกสาเหตุหนึ่งที่ผมเปลี่ยนแล้วกันผมจริงๆผมจะเปลี่ยนนานแล้ว fitting อ่ะคือผมค่อนข้างขัดใจกับไอ้ fitting ตัวที่เขาแถมมานะครับซึ่งอ่าเร็วๆนี้นะผมว่าจะมีโปรเจกต์ขายชุดน้ำอยู่นี่เห็นปะมันค่อนข้างขัดใจอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับคือรูมันเล็กมากแล้วทำให้น้ำมันแรงน้ำมันแรงแรงเว่อร์ๆนะไม่รู้จะแรงไปไหนครับโอเคครับก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับมาเปลี่ยน fitting ให้ดูกันเฉยๆเนาะสวยๆเลยครับมองมาดูแล้วมันก็สวยนะ fitting เราใส่ fitting เห็นปะนะก็วันนี้ก็เดี๋ยวขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยว part หน้าจะเปลี่ยนอะไรนะครับก็มาดูกันอีกทีแล้วกันนะครับว่าจะทำพังจริงหรือไม่นะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนผมนะครับในทางตรงเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมกันมานะครับสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ